หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่น มันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย แล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย
เอ๋ เด็กๆ คะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ มีลมหนาวแล้ว แล้วก็มืดเร็วด้วย ใช่ไหมคะ เด็กๆ ต้องดูแลรักษาสุขภาพนะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะทำไมคุณครูแต่งตัวแบบนี้ เตรียมความพร้อมค่ะ เมื่อมีลมหนาวแบบนี้มันก็เข้าสู่ฤดูหนาวไงคะ เราเตรียมตัวยังไงหรอคะ ไม่ยากเลยค่ะ เด็กๆ ก็แค่ไปเปิดตู้เสื้อผ้าดู เอ๊ะ เสื้อหนาวฉันอยู่ไหนนะ เอามาให้คุณแม่ซักเตรียมไว้นะคะ พอมันหนาวเราก็เอามาใส่ค่ะ ไม่ต้องซื้อใหม่นะคะ วันนี้นะคะ คุณครู จะมาชวนเด็กๆ ทำกิจกรรมค่ะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่า เปิดประสบการณ์ท้าลมหนาวค่ะ เป็นยังไงหรอคะ ไม่ยากค่ะ เพียงแค่เด็กๆ เล่าประสบการณ์ความประทับใจในฤดูหนาวที่ตัวเองได้สัมผัส และที่ตัวเองชอบชอบ ส่งเป็นคลิปมาให้คุณครูดู และวันนี้คุณครูก็มีตัวอย่าง เล็กๆ น้อยๆ ให้เด็กๆ ได้ดูกันนะคะ การเล่าประสบการณ์เป็นการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ตามที่เราเห็นให้ผู้อื่นได้ฟัง เขาจะเข้าใจความรู้สึกเราถ้าเราถ่ายทอดออกมา ด้วยอารมณ์ที่มีความสุข เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะว่าเขาพูดอย่างไรกันบ้าง ตามคุณครูมาค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายตินจันทร์ชาวดัน ชื่อเล่นชื่อน้องโมเดลครับ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ท้าลมหนาวที่เขาค้อครับ โมเดลและครอบครัวขี่รถขึ้นภูเขาจะไปไหว้พระ โมเดลและครอบครัวเจอหมอกเต็มไปหมดเลย ที่นั่นมีอากาศสดชื่นเย็นสบายมากเลยครับ และเล่นของเล่นชาวดอย มีรถล ก มีชิงช้า เป็นอะไรที่สนุกมากเลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะพามาดูนะคะ แล้วก็หนูจะเล่าให้ฟังเรื่องท้าลมหนาวที่เขาใหญ่นะคะ หนูไปกับคุณแม่ แล้วก็มีคนที่ทำงานไปด้วยนะคะ ก็ไป ครั้งนั้นนะคะหนาวมากเลยค่ะ ถึงกับต้องใส่ชุดเลยเนาะ นี่ค่ะ หนูใส่ชุดก็คือหนาวมากเลยค่ะ เขาใหญ่ค่ะ ก็คือตอนที่ไปเนี่ยคือไป ถ่ายรูปแล้วก็ไปพวกถ่ายรูปไปแล้วก็ไปร้านกาแฟด้วยนะคะ ไปหลายที่เลยนะคะ เพื่อไปถ่ายรูปก็ถ่ายรูปหลายที่ด้วย สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เพื่อนเพื่อนเขาเล่าประสบการณ์ท้าลมหนาวกันมาแล้ว เด็กๆที่นั่งดูอยู่ตรงนี้ คุณครูรู้นะ หนูก็ทำได้ค่ะ เพียงแค่มีความมั่นใจ กล้า ที่จะแสดงออกอย่างเหมาะสมและเล่าถ่ายทอดให้คนอื่นฟังเนาะคุณครูเข้าใจเพื่อนเข้าใจ แค่นี้เราก็มีความสุขด้วยกันแล้วค่ะ เด็กๆคะถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ เล่าประสบการณ์ท้าลมหนาว ส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ คุณครูรอชมผลงานอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้คุณครูขออนุญาต ไปท้าลมหนาวบ้างแล้วค่ะ บ๊ายบาย